ครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นช่วง อากาศดีนะครับ เริ่มฤดูฝนนะครับ ก็ สำหรับเกษตรกรที่ทำนานะครับ ก็จะต้องเริ่มไถ <coughs> ไถดักแล้วนะครับ ไถดักไถแปรแล้วนะครับ ก็ส่วน คนที่มีพื้นที่ว่างนะครับ ก็ บางทีก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ หว่านปุ๋ยนะครับ เตรียมไว้ให้เป็นอาหารสัตว์นะครับ ให้วัวควายกินนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้พื้นที่ว่างนะครับ เพื่อนๆ ประมาณ 4 ไร่อะฮะ 4-5 ไร่อะฮะ แต่ยังไม่ได้ใช้ทำอะไรก็เลย หว่านปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ เพื่อให้หญ้ามันขึ้น เป็นอาหารสัตว์นะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ไม่มีแดด <coughs> เกษตรกรนะครับ ชีวิตเกษตรกรครับ ก็แบบนี้แหละครับ นี่ก็เตรียมหญ้าไว้แล้วนะครับ ก็เอามาปลูกแล้วก็หว่าน ปีนี้แล้งนานหน่อย สงสารน้องวัว